thank mm -hmm. you สวัสดีค่ะติ๋งจากช่องติงนี่ชาแนลนะคะติงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องติงเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะขอบคุณมากๆค่ะคลิปนี้ติ๋งจะมาแชร์การทำสูตรครีมขัดผิวหน้าผิวกายนะคะสูตรเดียวจบทุกปัญหาค่ะไม่ว่าจะเป็นผิวหน้าหมองคล้ำมีฝ้ากระจุดด่างดำนะคะผิวแตกลายผิวแห้งหยาบกร้านนะคะสูตรนี้ก็จะช่วยทำให้ผิวหน้าผิวกายของเราขาวกระจ่างใสขึ้นอย่างแน่นอนค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะว่ามีอะไรบ้างค่ะ สูตรนี้อาจจะมีส่วนผสมเยอนนะคะสูตรนี้ก็จะมีผงกาแฟค่ะมีคาฟเฟอีนที่ช่วยยับยั้งการอักเสบของสิวนะคะรบรอยแดงการกระตุน้นการสร้างคอลลาเจนช่วยทําให้ผิวเด้งมีสารต้านอนุมูลอิสระที่ดีแล้วก็ยังป้องกันการเกิดริ้วรอยก่อนวัยนะคะแล้วก็ช่วยผ่าเซลล์ผิวทําให้ผิวขาวกระจ่างใสขึ้นนะคะนมสดค่ะนมส,สดช่วยกระชับรูขุมขนทําให้ผิวเนียนนุ่มและก็ยังช่วยทําให้ผิวขาวกระจ่างใสขึ้นนะคะน้ำมะขามเปียกค่ะน้ำมะขาม ช่วยผัาเซลล์ผิวทําให้ผิวขาวกระจา่างใสค่ะน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นนะคะน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นอุดมไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระช่วยทาให้ผิวนุ่มชุ่มชื้นแล้วก็ลดริ้วรอยค่ะแล้วก็มีผงขมิ้นนะคะผงขมิน้นลดฝ้ากระจุดด่างดําแล้วก็ทําให้ผิวขาวไร้สิวค่ะเดี๋ยวเรามาทํากันเลยนะคะน้ำมะขามเปียกนะคะหนึ่งถ้วยเล็กค่ะ ผงกาแฟนะคะใช้ของยี่ห้ออะไรก็ได้ค่ะหนึ่งถ้วยเล็กเหมือนกันค่ะอันนี้ทำเก็บไว้ได้นานนะคะแล้วก็สามารถใช้ได้นานเลยค่ะผงขมิ้นนะคะผงขมิ้นใช้ประมาณครึ้นช้อนชาค่ะ น้ำมันมาพาะพร้าวสะกัดเย็นนะคะ1นึช้อนชาค่ะคนที่เข้ากันก่อนนะคะ นมสดค่ะคนนี้เข้ากันนะคะเสร็จแล้วค่ะเราก็จะได้สูตรขัดผิวหน้าผิวตายนะคะสูตรนี้ไม่ไม่บาดผิวอย่างแน่นอนค่ะขัดได้ทั้งผิวหน้าแล้วก็ผิวตายนะคะ สร็จแล้วนะคะสูตรนี้สามารถใส่กระปุกแล้วก็วางไว้ในห้องน้ำได้ประมาณ2-3วันเลยค่ะนี่นะคะนี่ค่ะเขาก็จะเนียนละเอียดไม่บาดผิวแน่นอนเลยค่ะนี่ค่ะขัดได้ทั้งผิวหน้าแล้วก็ผิวกายนะคะเป็นสูตรขัดผิวทีเ่เป็นสูตรขัดผิวหน้าผิวกายที่ดีสูตรหนึ่งเลยค่ะนี่ค่ะ เบาๆทั้งผิวหน้าและผิวกายทิ้งไว้ประมาณ5-10นาทีแล้วล้างออกนะคะหลังจากที่เราขัดผิวของเราแล้วผิวของเราจะรู้สึกว่าเนียนนุ่มขึ้นขาวกระจ่างใสขึ้นนะคะเป็นการดูแลผิวหน้าผิวกายแบบธรรมชาติที่ไม่รบก,กวนผิวของเราอย่างแน่นอนค่ะอาจใช้เวลาแล้วก็ความสม่ำเสมอในการขัดผิวนะคะรับรองออคุ้มค่ากับการรอคอยของผิวเราอย่างแน่นอนค่ะนี่นะคะเนื้อของเขาก็จะมีความ มีละเอียดนุ่มนะคะยังมีน้ำมันมะพร้าวสากัดเย็นนะคะทำให้ผิวของเราเวลาขาผิวหน้าผิวกายมีความชุ่มชื้นของผิวอยู่นะคะไปลองทำสูตรนี้ดูนะคะผิวหน้าผิวกายของเราขาวกระจ่างใสขึ้นอย่างแน่นอนค่ะนี่ค่ะไปลองทำกันดูนะคะ ถ้าชอบสูตรนี้กดไลค์กดแชร์กดติดตามติ่งด้วยนะคะขอบคุณมากๆค่ะ